เราไปดูตลาดทองคำสักนิดหนึ่ง
ครับ อือฮึ
นะก็เห็นล่าสุดราคาก็ปรับลดลงมาแล้วก็มีรายงานการถือครอง ทองคำของ เอส พี ดี อาร์
ครับ
นะฮะซึ่งก็เป็นกอง อี ที เอฟ ทองนะฮะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนั้นเนี่ย การลดการถือครองสู่ระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนมกราคมของปี
อือฮึ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาตรงนี้
อือฮึ
มันเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงอะไรหรือไม่แล้วมันจะเป็นตัวชี้วัด
อือฮึ
ทิศทางราคาทองคำ
อืม
หลังจากนี้ได้มากน้อยขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก YLG Bullion and Futures นะครับสวัสดีครับคุณวรุตครับ
ครับ สวัสดีครับคุณบุรพาสวัสดีครับคุณสุภชัยครับ
ครับแหมสวัสดีครับเมื่อสักครู่คุณบุรพาเกริ่นถึงเรื่องของการลดการถือครองทองคำ ในช่วงที่ผ่านมาแบบนี้เนี่ยมันบ่งบอกอะไรอย่างไรหรือเปล่าแล้วก็มองทิศทางของราคาทองคำมันจะไปยังไงบ้างครับตอนนี้ฮะ
ครับ กองทุน เอส พี ดี อาร์ Gotus นะครับเป็นกองทุน
ครับ
อี ที เอฟ ทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ
อือฮึ
นักลงทุนเนี่ยมักจะดูว่ากองทุนขนาดใหญ่มี position หรือมีการดำเนินรูปแบบในการซื้อหรือขายทองคำนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาครับกองทุน เอส พี ดี อาร์ Gotus โดยปกติแล้วส่วนใหญ่เขามักจะเป็นลักษณะของการเน็ตซื้อ แต่ณปัจจุบันเนี่ยปรากฏว่า
อือฮึ
เอส พี ดี อาร์ Gotus เป็นเน็ตขายนะครับ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงณปัจจุบัน เอส พี ดี อาร์ ขายทองออกมา สี่สิบสี่จุดแปดเจ็ด ตันครับ ก็สะท้อนให้เห็นว่ากองทุนขนาดใหญ่เนี่ยลดการถือครองทองคำลง ภาพของราคาทองคำก็มีโอกาสอ่อนตัวหรือมีโอกาสปรับฐานลงต่อครับ เมื่อวานนี้ราคาทองคำร่วงลงหลุดระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมานะครับ
อือฮึ
และ เอส พี ดี อาร์ Gotus ก็ขายทองคำออกมาอีก สามจุดเจ็ดห้า ตัน
อือฮึ
ก็สะท้อนให้เห็นครับว่าการแกว่งตัวลงของทองคำหรือการซึมตัวลงของทองคำเนี่ยก็ยิ่งทำให้กองทุนขนาดใหญ่ลดการถือครอง เพราะว่าเทรนด์ทองคำณปัจจุบันสำหรับตัว Gold Spot ก็เป็นการแกว่งตัวในรูปแบบของ sideway down ครับ
อืมอืมนะครับเอ๊ะถ้าดูแบบนี้ก็ถ้ามองทิศทางถ้ามองไปข้างหน้าถ้าดูดูด้วยสถานการณ์แบบนี้เนี่ยทองคำเนี่ยดูแล้วมันจะเป็นทิศทางขาลงยาวๆเลยไหมหรือว่าอาจจะแค่ช่วงสั้นณตอนนี้นะครับ
ครับต้องบอกว่าปัจจัยที่กลับมากดดันในส่วนของทองคำณปัจจุบันเนี่ย
อือฮึ
เนื่องจากนักลงทุนประเมินหรือคาดการณ์ครับว่าเฟดอาจจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อนะครับ
ครับ
ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีการแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับ bond yield หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่มีการไต่ระดับขึ้นมา โดย bond yield สิบ ปีเนี่ยพุ่งไปแตะระดับสูงสุดในรอบกว่า สิบหก ปีนะครับ ทั้งนี้เนี่ยในช่วงต้นสัปดาห์เราจะเห็นว่าผู้ว่าการเฟดมิเชลโบแมน ซูซานคอรินประธานเฟดบอสตันแล้วก็นายออสตินคูบี้ประธานเฟดชิคาโก เจ้าหน้าที่เฟดที่กล่าวชื่อไปเนี่ยล้วนแล้วแต่ออกมากล่าวสุนทรพจน์นะครับแล้วก็แสดงความเห็นต่อการสนับสนุนการเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อของธนาคารกลางสหรัฐ ดังนั้นแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยที่เป็นขาขึ้นยังคงเป็นปัจจัยกดดันในส่วนของตัวทองคำครับ
อือฮึ ครับ
อย่างไรก็ตามแนะนำว่าอาจจะจับตาดูแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่
อืม
เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อือฮึ
ซึ่งเป็น low หรือเป็นระดับต่ำสุดของทองคำในเดือนสิงหาคม ถ้าราคาสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือระดับดังกล่าวได้ อาจจะทำให้ภาพของทองคำเนี่ยมีจังหวะของการเด้งกลับหรือการดีดตัวกลับ
ครับ
หรือพูดง่ายๆว่าทองคำอาจจะไม่ได้อ่อนตัวหรือปรับฐานลงต่อแล้วนะครับ
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเกิดยืนเหนือระดับดังกล่าวไม่อยู่ อาจจะเห็นการซึมตัวลงหรือการอ่อนตัวลงต่อของ Gold Spot ไปหา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด
อือฮึ
เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ครับ
ซึ่งจะทำให้ภาพของทองคำเนี่ยมีภาพหรือมีโมเมนตัมที่เป็นการแกว่งตัวนี้ที่ทาง sideway down
อืม
ที่ชัดเจนมากขึ้น ระยะสั้นเลยนะครับเราจะเห็นว่าทองคำเนี่ยในระดับรายวัน
ครับ อือฮึ
มีการลดระดับสูงสุด หรือ high ของแต่ละวัน
ครับ
ลงมา ห้า วันทำการติดต่อกันนะครับ
อือฮึ
ซึ่ง high ของทองคำเมื่อวานเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ครับ
YLG เลยวัดกรอบ channel ที่เป็นการซึมตัวลง ให้ดูแนวต้านวันนี้
อือฮึ
หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม นะครับ
อือฮึ
ถ้าขยับหรือปรับตัวขึ้นไป หนึ่ง
ครับ
พันเก้าร้อยสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วไม่ผ่านหรือไม่เบรก
อือฮึ
ระดับดังกล่าว ก็มีโอกาสจะเห็นการอ่อนตัวลงหรือซึมตัวลงต่อของทองคำ อย่างไรก็ตามครับ แนวโน้มหรือโมเมนตัมเชิงลบเป็นกรอบ sideway down ของทองคำจะเสียไป
อือฮึ
ทองต้องผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ครับ
จะเห็นว่าสัปดาห์นี้ทองขึ้นไปทดสอบระดับดังกล่าว สัปดาห์ที่ผ่านมาทดสอบหลายครั้งยังไม่สามารถ breakout หรือยืนอยู่เหนือระดับดังกล่าวได้อย่างมั่นคงนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทองสามารถขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ได้
ครับ
แนวโน้มหรือโมเมนตัมเชิงลบจะเสียไป แต่ถ้ายังยืนไม่ได้ก็ยังมีโอกาสที่จะเห็น
อืม
Gold Spot หรือทองคำต่างประเทศอ่อนตัวลงต่อนะครับ
อือฮึ อืม
สำหรับทองไทยต้องบอกว่าพอดอลลาร์แข็งบาทก็กลับมาอ่อนนะครับ
ครับ
เราเห็นค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าขึ้นมาเหนือระดับ สามสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ เลยทำให้ทองไทยไม่ค่อยลงเท่าไหร่ครับลงก็ลงในระดับจำกัด
อืม ครับ
ทางนี้เนี่ยประเมินกรอบแนวต้าน สามหมื่นสามพัน ถึงระดับ สามหมื่นสามพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำเป็นโซนขายนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ในส่วนของโซนเข้าซื้อให้จับตาดู สามหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำ
อืม
ถ้าไม่หลุดก็อาจจะใช้แนวรับระดับดังกล่าวเข้าซื้อเล่นสั้น
อืม
หวังทำกำไรจากการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นในช่วงสั้นครับ
อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูแบบนี้เนี่ยทิศทางของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าอยู่ขณะนี้นะครับดูเหมือนโมเมนตัมในแง่ของการเข้าลงทุนในทองเนี่ย อาจจะเหมาะในแง่ของทองไทยไหมหรือว่า ทองในแง่ของถ้าเป็นสกุลดอลลาร์ตรงนี้มองยังไงฮะ
ครับอาจจะต้องแบ่งเป็นฝั่งของการถ้าจะเล่นในส่วนของการขายหรือการ short นะครับเราแนะนำว่าไปเล่นในส่วนของตัว
อืม ครับ
จี โอ แซดสองสาม
อือฮึ
ในส่วนของตัวฝั่งตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ตรงนี้เนี่ยสามารถเล่นในภาพของที่ทาง
อ่า
sideway down หรือ short ในฝั่งของตัว
อ่าฮะ
Gold Spot ได้ครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าจะเข้าซื้อครับแนะนำเป็นลักษณะของการซื้อทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ซ่งเป็นทองไทยนะครับเพราะว่าแนวโน้มเงินบาทที่ยังมีโอกาสอ่อนค่าได้ต่อนะครับก็ยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงส่งผลพยุงหรือประคับประคอง
อือึฮึ ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
ราคาทองคำแท่งในประเทศเอาไว้ อย่างไรก็ตามวันนี้บ่ายสองโมงนะครับจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.
ครับ ฮะ
อาจจับตาดูว่า คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.เนี่ยจะมีการส่งสัญญาณต่อแนวโน้มเศรษฐกิจแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของไทยอย่างไร
อือฮึ
ซึ่งจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวหรือการแกว่งตัวของเงินบาทด้วยดังนั้นเนี่ยในช่วงประมาณบ่ายสองโมงบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงวันนี้นะครับ
อืม ครับ อือฮึ
ก็อาจจะทำให้ค่าเงินบาทมีจังหวะของการแกว่งหรือมีจังหวะของการสวิงตัว
ครับ
ซึ่งจะส่งผลต่อทองไทยได้เหมือนกันครับ
อืมนะครับเอาละฮะคุณวรุตครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณวรุตครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณวรุตรุ่งขำจากทาง YLG Bullion and Futures ครับ
อืมนะครับก็ดูแล้วก็ยัง มีแรงกดดันอยู่นะฮะสำหรับในแง่ของราคาทองคำโดยเฉพาะแนวรับนี่มันจะไปอยู่แนวรับมากกว่าแนวต้านแล้วนะสำหรับตอนนี้แล้วก็อย่างไรก็ตามก็ถ้าในเชิงของทองคำไทย
อืม อืม
ก็ในในฝั่งของทองคำที่เป็นเงินบาทเนี่ยฮะที่บ้านเราเนี่ยก็ถือว่าได้เรื่องของค่าเงินที่อ่อนค่าก็อาจจะทำให้ราคายังยืนได้ดีอยู่นั่นเองนะครับ